สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Life Wealth ครั้งที่ 38 กันแล้ว ครั้งนี้มีชื่อตอนว่าจัดการกับความหวั่นไหว หากพูดถึงความหวั่นไหวเนี่ย ก็เกิดขึ้นได้กับทุกคนเนาะ ยกตัวอย่างเช่นหวั่นไหวทางความคิด หวั่นไหวทางอารมณ์ หรือหวั่นไหวทางการแสดงออก แต่วันนี้ครับ ผมขอหยิบยกการหวั่นไหวทางการแสดงออกมา เช่น อาการประหม่า หงุดหงิด ฟึดฟัด หรืออาการหน้าสั่นหน้าชา ซึ่งสาเหตุเกิดขึ้นได้มากมายเลย ทั้งจากงาน จากครอบครัว คนรอบข้าง หรือปัจจัยอื่นๆที่กระตุ้นเรา คอยกดดันเรานั่นเอง ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนภายใน เช่นนะ ต้องขึ้นพูดบนเวทีแทนคนอื่น โดนด่าทอ ว่าต่อหน้า ซึ่งหน้าเลยนะครับ แล้วเราจะจัดการกับความหวั่นไหวภายในเมื่อเราต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร Life Idea ครับ ขอนำเสนอวิธีจัดการความหวั่นไหวภายใน เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ดีขึ้น สุขุมขึ้น มั่นคงขึ้น และเอาอยู่อย่างมืออาชีพนั่นเอง เทคนิคที่1ครับ เทคนิคการหายใจ วิธีการหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆ แล้วค่อยๆปล่อยลมหายใจ ออกช้าๆเช่นกัน วิธีการนี้ทำง่ายและได้ผลเร็ว 2 ครับ การเคาะจังหวะวิธีการนะครับ เลือกเคาะจังหวะบนแขนขานะครับ บนฝ่ามือแล้วแต่ถนัด โดยเริ่มจากเร็วตามความหวั่นไหวที่เกิดขึ้น แล้วค่อยๆผ่อนแรงเบาลงเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าเรากลับมาเป็นตัวของตัวเราเองมากขึ้นแล้ว เทคนิคที่3ครับ การเปลี่ยนจุดโฟกัส วิธีการคือ ใช้การดีดนิ้วแรงๆ เสียงดังฟังชัด เพื่อเป็นการเปลี่ยน state หรือสร้างสภาวะใหม่เป็นการปรับสภาวะทางร่างกาย ซึ่งสิ่งนี้จะส่งผลต่ออารมณ์ ช่วยให้เรามีสติกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ นะครับ หรือหยุดวางตัวเอง หรือหยุดนะทำสิ่งต่างๆ และวางสิ่งต่างๆลง แล้วเดินไปที่อื่น ถ้ารู้สึกว่ายังคุมสถานการณ์นี้ยังได้ไม่ดีมากพอ ขอเวลานอกไปดื่มน้ำ คิดเรื่องตลกตลก หัวเราะออกมา หรือกระโดดตบถ้ามีพื้นที่เนี่ย ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ 4 นะครับ เทคนิคตะโกนหรือปล่อยพลัง หาพื้นที่ส่วนตัวที่สามารถใช้เสียงได้ ถ้าเจอให้ปล่อยเสียงดังๆออกมาด้วยคำที่มีพลังเช่น สู้เว้ย yes เอาเซ่ มาเลย อย่างน้อย 3 ครั้ง จนกว่ารู้สึกภายในของเราเนี่ยจะผ่อนคลายลง ซึ่ง 4 เทคนิคนี้ที่นำมาเสนอจะเป็นตัวช่วยที่จะลดความหวั่นไหวลงได้ จากภายในของเราลดความอึดอัดฟึดฟัด หรือหากเพื่อนๆนะมีไอเดีย หรือเคยลองทำวิธีไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถแชร์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ